เมื่อวานนี้วิโรจน์ ลักขณาอดิศรว่าที่สสก้าวไกลก็ยังมาพูดในกรรมกรข่าวคุยนอกจอไปดูย้อนหลังได้เลย
ค่ะ
เป็นความบันเทิงของชีวิตอย่างหนึ่งที่ได้ฟังเพราะผมกับน้องไบร์ทแทบจะไม่ได้ถามแกขึ้นของแกเอง
ค่ะ
คือพอดูภาพ ขึ้น ใช้คำว่าอะไรนะ ทีมงานตัดไม่ทัน
ค่ะ
ไม่ใช่นึกไม่ถึงลมสันดานขึ้นพี่ยุทธ
อ๋อ
แกใช้คำนี้จำได้ไหม
ใช่ใช่ใช่
พี่ยุทธ ผมมันลมสันดานขึ้นจริงๆพอเห็นพวกนี้แล้วผมทนไม่ได้เลย
ค่ะ
ลมสันดานมันขึ้น ใช่ไหมปกติผมเป็นคนน่ารัก
ใช่ ค่ะ
แกพยายามจะบอกอย่างนั้นเรียกตัวเองว่าอะไรนะ
ดาวเคราะห์น้อย
ท่านผู้ชมเมื่อวานนี้บอกระหว่างที่ผมกำลังบดบี้ขยี้กับส่วยรถบรรทุกสติ๊กเกอร์รถบรรทุกกรุณาฟังเอาไว้ ไปจัดการ ตม
ค่ะ
แรงงานต่างด้าวศุลกากร
ค่ะ
แล้วยังมีอะไรอีกอะ
รถตู้
รถตู้รถโรงเรียน
ค่ะ
แล้วยังไล่ไปอีก พี่ยศรู้ไหม ขายลอตเตอรี่ฮะ
อืม
สติ๊กเกอร์อะไรสติ๊กเกอร์ที่ติดอยู่ที่แผงติดทำไม ติดแปลว่าตำรวจเขาจะไม่จับถ้าขายเกินราคา
ใช่เราก็ไม่เคยสังเกตนะคะ
เออ
ว่ามันมีแบบนี้อยู่เนี่ยค่ะ
ปรากฏว่ายังไงไหนฟังซิตอนพูดถึงส่วนลอตเตอรี่เนี่ย
ค่ะ
มีอะไรล่ะศุลกากรนะฮะรถมีพวกผมไล่นะรถตู้ตมศุลกากรแ
ค่ะ
แรงงานต่างด้าว
ล้วก็แรงงานต่างประเทศอ่าอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยให้เลิกให้เลิกซะนะครับคุณยังมีเวลาระหว่างผมยังพัวพันกับรถบรรทุกนะถ้า
ต่างด้าว
<laughs> เพราะผมยังไม่มีเวลา
ไม่คุณทำหลายอย่างไปพร้อมกันผมตื่นเต้นที่จะได้ติดตามนะ
นะ แต่สี่อย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอคิวนะครับแล้วก็แผงลอตเตอรี่
ฮะ
ผมฝากประชาชนด้วยนะครับไปดูแผงลอตเตอรี่
ยังไงคะ
ถ้าเห็นสติ๊กเกอร์แปลกๆติดเหมือนกัน
โอ้แผงลอตเตอรี่ก็มีสติกเกอร์เหรอคะ
มีมีเหมือนกัน มีระบบสติ๊กเกอร์เหมือนกัน
เฮ้ยผมไม่เคยรู้อันนี้ใหม่เลย
ถาม ถามประชาชนในถามคอมเมนต์
คืออันนี้ผมไม่รู้คุณจะด่าผมยังไงผมได้เลยผมทำข่าวมานะผมไม่รู้
มี มีระบบสติ๊กเกอร์
มันยังไงอ่ะ
ก็คือว่าจะได้ตำรวจจะได้ไม่ต้องไปตำรวจบางนายแล้วกันไปรังควานไปจับเรื่องของการขายสลากเกินราคาไง
เกินราคา
ฮะ
จริงเหรอ
อืมขนาดคนตัวเล็กตัวน้อยอย่างเนี้ยที่เขาขายลอตเตอรี่อะ
นี่คือเป็นรังแกเขานะ
รังแกเขาเพราะเขาก็รับมาแพงถูกไหมสติ๊กไอ้เรื่องเรื่องลอตเตอรี่ต้อง
เอาในความเป็นจริงคือเขารับมาแพง
เขารับมาแพงเราต้องเข้าใจคือสังเกตไหมว่าเวลาที่เรากวดขันเรื่องนี้ทีไรอ่ะ
เออ
จะไปจับแต่คนตัวเล็กตัวน้อยแต่พวกตัวใหญ่ไม่เคยถูกจับถูกไหมไอ้เรื่องลอตเตอรี่แพงเนี่ย
เออ
แต่คราวนี้ก็พอคนขายลอตเตอรี่ตัวเล็กตัวน้อยผมต้องพูดแทนเขานะเขาเล่าให้ผมฟังว่าเขาก็ต้องจ่ายส่วยแล้วก็มีสติ๊กเกอร์ติดที่แผงลอตเตอรี่เหมือนกันเนาะเพราะไม่งั้นก็จะถูกรังควานอีกขายลอตเตอรี่เกินราคา
อืม
ก็ลองสำรวจดูแล้วกันครับแผงลอตเตอรี่ไหนนะจะเห็นสติ๊กเกอร์นะครับลองถามประชาชนถาม
เออ
ทันไหม
คอมเมนต์สิ
เดี๋ยวเราจะไปไม่ทันนะเดี๋ยวเขาถอดหมดเลยนะ
นะฮะ นะ
ไปทันหรือเปล่าไปแผงลอตเตอรี่ด่วนเลย
นะ
ไปดูมีสติ๊กเกอร์ที่มันคล้ายๆกันแปลกๆใช่ไหม
เออก็ถามถามถามคนขายแล้วให้เขาหันหลังนิดนึงก็ได้นะครับเขาจะตอบมันมาว่ามีระบบส่วยอย่างนี้เหมือนกันก็ขอให้เลิกเหมือนกันนี่คุณรังแกคนตัวเล็กตัวน้อยแล้ว
เออ
ลอตเตอรี่ใบหนึ่งก็ขายได้กำไรไม่เท่าไหร่คุณยังต้องมารีดเอาจากเขาอีกเหรอ ผมว่ามันแย่มากแล้วประเทศนี้มันทำไมมันเป็นแบบนี้ไปได้นี่แหละครับยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปี
เออ ฮะ
นี่แหละยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีผมก็ต้องตั้งคำถาม
นี่เหรอยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีจากสติกเกอร์ ท่านผู้ชม
ค่ะ
ทีมงานไปเมื่อวานนี้รู้สึกจะเป็นชยศนะ
ค่ะ
ไปสำรวจตรวจสอบเฮ้ยคุณวิโรจน์ไม่มีจริงๆไม่มีเลยนะไม่มีเลยไม่มีไม่มีไปตามแผงไหนก็ไม่มีปรากฏว่าไปเจอมีคนหนึ่งเข้ามากระซิบมี
อืม ค่ะ ใช่
มีเลยมันเป็นยังไงนะ
แม่ค้าท่านนี้บอกนะคะว่าเธอเคยเอาลอตเตอรี่ไปขายที่ตลาดแห่งหนึ่ง เธอขายใบละร้อย
ครับ ไอ้ไอ้ข้างๆก็ใบละร้อยกว่าทำไมฉันโดนจับไอ้ข้างๆไม่โดนจับ
ใช่ เพราะฝั่งนั้นน่ะที่เขาขายร้อยยี่สิบเขาบอกว่าเขาต้องจ่ายเงินส่วยให้กับนายหน้าที่ไปรับเคลียร์กับเจ้าหน้าที่เดือนละแปดร้อยค่ะ
แปดร้อยก็เอาเหรอ
เธอก็เลยต้องขายร้อยเออคนขายคนนั้นก็เลยต้องขายร้อยยี่สิบขณะที่ตัวเธอที่ไม่ได้จ่ายส่วยสติกเกอร์เนี่ยขายร้อยหนึ่งแล้วโดนต่อว่าว่าทำไมถูกตัดราคา
ไหน เอาไอ้ฉันอุตส่าห์ไปซื้อสติกเกอร์นะ
ค่ะ
เดือนละแปดร้อย
ค่ะ
ฉันต้องขายร้อยยี่สิบเธอยังมาตัดราคานะ
ใช่
ไหนฟังสิ
ค่ะ
มีจริงค่ะไม่ใช่เล่นๆเลยนะคะโอ้โหสงสัยเขาจะนานแล้วแหละค่ะแต่ว่าเราเพิ่งไปเราไม่รู้เราก็ตกใจมากเลยค่ะเขาก็แบบว่าไม่ได้นะไม่ได้ต้องขายราคานี้ถ้าจะมาขายนี่เธอก็ต้องจ่ายส่วยด้วยแล้วก็เธอก็ต้องขายราคาเท่ากันห้ามขายน้อยกว่าไม่งั้นก็ไม่ต้องขายเพราะว่าเขาจะขายชุดละสองร้อยยี่สิบแล้วเราไปเราขายร้อยหนึ่งอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่พอใจเขาจะรุมว่าเราเขตสมุทรปราการค่ะ ไปได้เลยไปตรวจได้เลยก็เขาก็เสียเดือนละแปดร้อยค่ะเมื่อก่อนเขาก็จะคิดเป็นวิกไม่ต้องมาโดนตำรวจจับแบบว่าถ้ามีอะไรมีมหาลัยเขาก็จะเคลียร์ให้อะค่ะโอ้โหทุกเกือบทุกคนค่ะน้อยมากที่จะไม่มีอ่ะ
นั่น ท่านผู้ชม ตกลงมันมีลอกกันทันไหมอ่ะ ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้ถนนเยาวพานิชน้องไบรท์
ค่ะ
ปรากฏว่ามีการไปสำรวจตรวจสอบผู้ได้รับอนุญาตลักลอบผู้ได้รับอนุญาตลักลอบทำงานย่านเยาวราชแรงงานต่างด้าวนั่นเอง มีทั้งเวียดนามกัมพูชาพม่าลาวลักลอบค้าขายแย่งอาชีพ ปรากฏว่าบนถนนเส้นนี้พบในรองสัญชาติกัมพูชาขายลูกชิ้นทอด และอีก สามสี่ คนขายนมถั่วเหลือง ขณะคุมตัวสามพ่อค้าชาวพม่า ปรากฏเอาสติกเกอร์ขนาดเล็กลูกลูกเต๋าสีส้ม
ออกมาแสดงกับเจ้าหน้าที่ค่ะ อ้างว่านายจ้างให้พกเอาไว้ โดนตำรวจจับเมื่อไหร่หยิบมันออกมาโชว์
นี่เขาเล่าว่ายังไงเขาบอกเลยนะเขาได้ค่าจ้างวันละสองห้าสองร้อยสามร้อยห้าสิบ
ค่ะ ถูกนายจ้างยึดใบอนุญาตก็เลยมาขายนมถั่วเหลืองที่เยาวราชได้เดือนหนึ่งได้วันละห้าร้อยค่ะ
แต่ปรากฏว่านี่
คือนายจ้างอ่ะจะให้ทุกคน คือมีขายกันอยู่ เจ็ดแปด คน ให้ทุกคนพกสติกเกอร์รูปลูกเต๋า ตำรวจมาเมื่อไหร่ให้โชว์อันนี้ค่ะ
แปลว่าอะไรเป็นเครื่องรางของขลังเหรอ ฮะเป็นเครื่องรางไหม สติกเกอร์ลูกเต๋า
รูปลูกเต๋า
วิโรจน์อุกาบาตอ่ะดาวเคราะห์น้อยได้โคจรเข้ามาทวิตข้อความนี้ว่ายังไง
ผู้กำกับสน.พลับพลาชัยสองอย่างเงียบครับช่วยตอบด้วยว่าสติกเกอร์ลูกเต๋าคืออะไรทำไมแรงงานต่างชาติที่ถูกเจ้าหน้าที่แรงงานจับถึงบอกว่าถ้าถูกจับให้เอาสติกเกอร์ลูกเต๋าออกมาโชว์แล้วก็เขียนทิ้งท้ายไว้ด้วยว่าผมเชื่อว่าผบชน.รู้ดีว่าควรต้องจัดการยังไง
หนึ่งผู้กำกับพระพาชัย
ค่ะ
สองผู้จัดการนครบาล ด้วยความหวังดีนะ ทั้งสองท่านท่านอย่าบอกเป็นอันขาดว่าไม่รู้นะ ถ้าบอกว่าไม่รู้ดาวเคราะห์น้อยจะปฏิบัติการ อืม อืม
ค่ะ
ขณะเดียวกัน รถนักเรียน มีคนให้ข้อมูลอันนี้ทางดาแม่ดิกเขาให้ข้อมูลเพิ่มเติมนี้น่าสนใจ
ค่ะ
เพิ่มเติมกรณีสติ๊กเกอร์ทางหลวง ไม่ใช่แค่รถบรรทุกนะรถตู้รับส่งนักเรียนก็โดน ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับอะไรยังไง คือรถรับส่งนักเรียนต้องรับอนุญาตนะครับน้องไบร์ท
แล้วก็ต้องตรวจสภาพกับกรมการขนส่งทางบกต้องเช็คความปลอดภัยทั้งคนขับทั้งรถนะคะคือต้องมีถังดับเพลิงมีค้อนทุบกระจกมีอุปกรณ์ช่วยเหลือทีนี้มันมีคนให้ข้อมูลค่ะบอกว่ารถนักเรียนส่วนใหญ่ผิดกฎหมายคือไม่ได้ขออนุญาตถูกต้องกับกรมการขนส่งทางบกแล้วเวลาเปิดเทอมเนี่ยจะมีคนเข้าไปเช็คในแต่ละโรงเรียนค่ะว่าที่นี่มีรถกี่คันมีใบอนุญาตถูกต้องไหมถ้าไม่มีหรือไม่ครบเขาก็จะบอกว่าช่วยดูแลนายเขาหน่อยได้ไหม
เดือนละเท่าไหร่
เดือนละสองร้อยถ้าโอเคก็จะได้สติกเกอร์ค่ะสติกเกอร์
ปลาทอง
เอาไปติด
กระต่ายน้อย
ที่รถรับส่งนักเรียน
ถ้าเห็นสติกเกอร์ปลาทองหรือกระต่ายน้อยปุ๊บไม่โบกเลย
แต่ถ้าไม่มีสติกเกอร์โดนโบกเช้าโบกเย็น
คิดเป็นรายเดือนใช่ไหม
ใช่ค่ะเปลี่ยนสติกเกอร์กันเดือนต่อเดือน
แล้วบางทีรถนักเรียนบางรถตู้เนี่ยสิบสามคนยัดเข้าไปยี่สิบคนแต่ผ่านตลอดเพราะมีปลาทองนะ
ยอมจ่ายกัน
หรือมีสติกเกอร์สัญลักษณ์นี้
ค่ะ
วิโรจน์เมื่อคืนนี้เป็นยังไงอุกาบาตนี่ก็ดาวเคราะห์น้อยนี่ก็เหมือนกันเนี่ยน้องไบร์ท
ค่ะ
เรื่องกรณีรถนักเรียนแกก็โพสต์นะ
ค่ะ
โพสต์อยู่เหมือนกันน้องไบร์ทเมื่อคืนอ่ะขึ้นมาสิหน้าจออ่ะ ท่านผู้ชม อ่ะ ไม่เป็นไร คือมันเยอะจนกระทั่งหากันไม่ทันทีเดียวเห็นไหมน้องไบร์ท
เพราะว่าคุณวิโรจน์โพสต์ทั้งคืนเลยนะคะ
เออ เนี่ย พี่ต้องบอกอย่างนี้ นี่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 รถโรงเรียนรถตู้ก็มีสติกเกอร์ส่วย
อ่า
มันทุกหย่อมย่าจริงๆ
ค่ะ
คนตัวเล็กที่ทำหากินหาเช้ากินค่ำ คุณกล้าที่จะใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือ
ไปรีดไถตบทรัพย์เขาได้ลงคอได้ยังไง
อืม
นี่ค่ะ
นี่ ท่านผู้ชมเอ้า นี่ยังมีอีกเยอะพอหอมปากหอมคอ วันนี้แต่ละหน่วยงานจะต้องตรวจสอบใช่ไหม นี่จะมีกรรมการขึ้นมากี่ชุดเนี่ย เฉพาะรถบรรทุกนี่ก็สามสี่หน่วยงานแล้วนะ ขณะเดียวกันกรณีลงรถโรงเรียน
ค่ะ
รถตู้
อืม
แรงงานอย่าไปตอบแกนะว่าไม่รู้นะ แล้วก็อย่าไปตอบนะว่าให้ให้แจ้งเบาะแสเข้ามา
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าตอบอย่างนั้นนึกภาพออกใช่ไหม เมื่อวานนี้น้องไบรท์นี่ฉันนัดติดตามเรื่องนี้พี่ก็นั่งงงๆน้องไบรท์บอก นี่ไม่กลัวเหรอครับเป็นห่วงนะคะ
ค่ะ
เพราะเห็นมันเรื่องนี้มันขบวนการใช่ไหม
ใช่แล้วก็เหมือนมูลค่ามันมหาศาลนะคะตรงนี้ใช่ไหมส่วยตรงนี้หลายคนก็เป็นห่วงคุณวิโรจน์
แล้วไปดูซิว่าวิโรจน์ตอบว่ายังไง
ผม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 กำลัง เอาตัวเองเข้าไปในถิ่นที่อิทธิพลที่ทำเรื่องแบบเนี้ย คนที่กลัวว่าผมจะถูก ใครมาตีหัวแตกคือคนพวกนั้นนะ
อืม
เพราะถ้าเกิดผมถูกใครตีหัวแตกเนี่ย
มึงโอ้ยโทษ
มึงนั่นแหละมึงเนี่ยพูดมึงเนี่ยผู้ต้องสงสัยรายแรกถูกไหม
เออ
ไอ้คนที่ต้องส่งคนมาอารักขาผมเนี่ยก็คือคนพวกนั้นแหละ
คือพวกนี้
<laughs> ถ้าทำผมนี่เหนื่อยนะ
ยังไงคะ
เพราะเจอทั้งแม่ค้าบ้างประชาชนที่ผ่านไปผ่านมา ผมว่าหัวผมแตกแผลเดียวเนี่ยผมว่าไอ้คนที่ทำผมว่าหนีไม่รอดอ่ะ
โอ้โหนี่มีความเชื่อมั่น
ผมก็เชื่อนะ
ว่าถ้าเราทำสิ่งนี้ประชาชนจะอยู่ข้าง
ดังนั้นถ้าจะให้กำลังใจวิโรจน์ที่สุด สำหรับเลิกคอมเมนต์ว่าเป็นห่วงนะ ห่วงจังเลยไม่ฮะโพสต์ว่า ถ้าวิโรจน์เป็นอะไรพวกมึงเจอกูแน่ผมจะมีความสุขมากแล้วก็ฝากถึงทุกท่านถ้าว่าเราจะโพสต์ถึงก้าวไกลก็เหมือนกันถ้าก้าวไกลเป็นอะไรพวกมึงเจอกูแน่ถ้าอย่างนั้นคือจะเป็นกำลังใจให้พวกผมทำงานได้ดีที่สุดแปลกนะแต่เดิมพอเราทำในสิ่งที่ถูกต้องจะมีว่าเป็นห่วงจังเลย ต้องดูแลตัวเองด้วยนะ
อืม
แบบนั้นบางทีเราก็ช็อต feel เฮ้ยจริงเหรอวะแต่พวกผมเนี่ยไม่ไม่เคยคิดนะครับ
เปลี่ยนไป
ทำไปเลยเอาให้สุดทาง
วิโรจน์เป็นอะไรไปมึงเจอกูแน่
แต่ถ้าวิโรจน์เป็นอะไรก้าวไกลเป็นอะไรพวกมึงเจอกูแน่
เหมือนกับท่านน้องไบร์ทเป็นอะไรมึงเจอกูแน่
ใช่อย่างนั้นคุณไบร์ทก็จะทำงานได้อย่างมีความสุขใช่ไหม
ค่ะ
ใครใครทำคุณไบร์ทเจอวิโรจน์ใครทำพี่ยุทธเจอวิโรจน์
อย่างนั้นใครทำก้าวไกลเจอกัน
เจอกันทำงานได้
จริงๆทำแบบวิโรจน์ไม่ต้องมีอำนาจนะเป็นดาวเคราะห์น้อย
เป็นดาวเคราะห์น้อยก็ทำได้แล้ว
ที่ลอยขวางขวาง
ใช่ใช่
ปุ้มเขาใส่ใครยังไง
ผมจะรู้สึกผมก็เป็นคนแบบกวนทีนแล้วก็แบบอารมณ์ดีเนาะแต่ว่าเวลาเจอพวกนี้ลมสันดานขึ้นอ่ะ
ใช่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 
<laughs> แล้วพอเจอคำตอบของตำรวจบางนายอย่างเงี้ยระดับบังคับบัญชามัน
เออเออ
โอ้โหมัน เออมันไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะแกโยนเปลือกกล้วยเลยเนี่ย
ลมสันดานขึ้นเห็นไหมมันเป็นความบันเทิงไปย้อนดูได้นะ
ค่ะที่ YouTube
เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วเลย
YouTube กรรมกรข่าวนะคุณผู้ชมดูย้อนหลังกันได้ค่ะ
เมื่อคืนแกโพสต์เพลงของพี่ตูนพร้อมคลิปพี่ตูนด้วยนะพี่ตูนกระทืบเท้าประมาณว่ายังไงเพลงอะไรนะ
ค่ะ เพลงสติกเกอร์ค่ะ
เราปิดท้ายเรื่องนี้แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเรื่องเล่าเช้านี้เป็นประเด็นอีกอารมณ์หนึ่งเลย เดี๋ยวกลับมาฮะ
มันไม่น่าดู ดวงชะตาจะไม่ค่อยดี จะให้เขาที่ต้องสีชมพู ก็รู้แต่ให้เปลี่ยนทั้งคันคงยังไม่ไหวเศรษฐกิจไม่ดีเงินต้องเก็บไว้ทำได้เพียงแค่เอาสติกเกอร์แปะท้ายรถไป ให้มันเป็น ชมพู แค่ให้หัวใจของเราได้รู้ ว่ารถคันนี้เป็นสีชมพู yeah ไปไหนก็ไปกันทุกคืนทุกวันขับแล้วโล่งใจ